วันนี้มากินข้าวนะฮะ กับ ไข่ดาวสามฟองนะครับ และที่ติดใจมากที่สุดก็คือ น้ำพริกเผาสามชั้นทอดน้ำปลาครัวลุงรงค์ เป็นน้ำพริกเผาที่ผสมสามชั้นทอดน้ำปลานะฮะมีเนื้อสามชั้นอยู่ในนี้แบบจุกๆนะครับ คือติดใจตรงที่ว่า เมื่อเอาสามชั้นกับน้ำพริกเผาสูตรครัวลุงรงค์ มาผสมกันแล้วอ่ะ มัน มัน ไม่รู้สิ ต้องต้องคนที่ยังไม่เคยกินแล้วลองกินดูแต่ตอนนี้ลุงรงค์ติดใจมากเป็น มื้อโปรดของลุงรงค์แทบจะทุกมื้อเลยต้องมีน้ำพริกเผาตัวเนี้ย เดี๋ยว อีกสองเดือนไม่เกินสองเดือนจะไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่น ประมาณ สามอาทิตย์ เป็นหนังของโน้ตจูเนียร์ โน้ตลูกโน้ต เชิญยิ้มอะครับ จะเอาตัวนี้ติดติดไปด้วย สักสี่ห้ากระป๋อง ตัวนี้นะฮะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆกินแล้วติดใจมีเนื้อ หมูสามชั้นอยู่ในคุกอยู่ใน อยู่ในน้ำพริกเผาเยอะมากๆ ซึ่งน้ำพริกเผาอะมันโดนนะน้ำพริกเผามันจะต้องเผ็ดๆหน่อยๆนะฮะ คนที่กินเผ็ดไม่ได้ก็